ฉบับต่อไปนะครับ ของท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรถามเรื่องขอให้พิจารณาใช้พื้นที่รกร้างว่างเปล่า ในการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียแทนการใช้พื้นที่ลานจอดรถและสนามกีฬา ของบึงหนองบอน ซึ่งสร้างปัญหาและส่งผลกระทบต่อการใช้พื้นที่ของประชาชนนะครับถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านนั่งอยู่นี่แล้วนะครับ เชิญท่าน วิโรจน์ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมยินดีอย่างมากนะครับแล้วก็คิดว่าชาวเขตประเวศนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับที่รักการออกกำลังกายนะครับที่บึงหนองบอนเนี่ยครับก็จะได้คำตอบจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างสบายใจด้วยนะครับ คือเบื้องต้นนะครับผมขออนุญาตทางฝ่ายโสตเปิดคลิปวิดีโอสั้นๆครับไม่เกิน1 นาทีครับ เพื่อรวบรวมความไม่สบายใจของประชาชนให้ท่านรัฐมนตรีท่านได้รับทราบนะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับฝ่ายโสตครับผมขอรบกวนด้วยครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพนิ่งนะครับที่ประชาชนนะครับที่ออกกำลังกายนะครับแล้วก็รักและหวงแหนนะครับบึงหนองบอนนะครับในฐานะที่เป็นพื้นที่ออกกำลังกายนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับของคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็มีความไม่สบายใจแล้วก็ยังกังวลอยู่นะครับว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในแผนนะครับที่จะถูกนำไปสร้างนะครับเป็นโรงบำบัดน้ำเสียหรือไม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำมั่นนะครับแล้วก็การชี้แจงที่ สั้นๆตรงไปตรงมาจากทางท่านรัฐมนตรีนะครับก็เป็นภาพนิ่งๆนะครับที่เห็นว่า มันมีการใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับอย่างสบายอกสบายใจของประชาชนนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขอเกริ่นสั้นๆนะครับว่าบึงหนองบอนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับหลายคนก็มักจะคิดว่าเป็นแก้มลิงในการรับน้ำนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วบึงหนองบอนเนี่ยนะครับยังเป็นสวนสาธารณะ และเสน่ห์ของบึงหนองบอนก็คือความเป็นธรรมชาติครับ ที่พอใครได้เข้าไปวิ่งได้เข้าไปปั่นจักรยานนะครับจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นบรรยากาศที่ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยมนุษย์แต่มันมีความเป็นธรรมชาติจริงๆและก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะที่มีเนื้อที่มากที่สุดของกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำไปนะครับ มีประชาชนจำนวนมากนะครับที่ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาเดินเที่ยวนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คงทราบดีแล้วก็สิ่งที่ท่านทราบไปมากกว่านั้นก็คือว่าท่านคงทราบอยู่แล้วว่า พื้นที่สีเขียวต่อประชากรในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับมหานครอื่นๆของโลกเนี่ยเราค่อนข้างมีอยู่จำกัดและน้อยมากๆปัจจุบันนะครับสิ่งที่ประชาชนนะครับกังวลนะครับและที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเพื่อคลายความไม่สบายใจลงไปนะครับก็คือว่า จะมีแผนการที่จะนำเอาพื้นที่ของบึงหนองบอนเนี่ยนะครับไปสร้างโรงบำบัดน้ำเสียหรือไม่ สิ่งที่อยากจะทำให้ท่านรัฐมนตรีสบายใจก็คือว่า และอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ก็คือว่า ประชาชนเขาไม่ได้คัดค้านการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียนะครับ และทุกคนเชื่อว่าการบำบัดน้ำเสียเป็นเรื่องที่ต้องทำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพียงแต่ประชาชน เขาไม่เห็นด้วยครับว่า ถ้าจะเอาพื้นที่ ของบึงหนองบอนไปสร้างโรงบำบัดน้ำเสียเนี่ยเพราะว่าจะเกิดผลกระทบต่อประชาชนเป็นจำนวนมาก นะครับเข้าใจว่าพื้นที่ที่คาดว่าจะใช้สร้างโรงบำบัดน้ำเสียเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสนามกีฬาแล้วก็ลานจอดรถหลักนะครับของบึงหนองบอนที่ปัจจุบันก็มีอยู่อย่างจำกัดมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าครับว่า ทันทีที่เริ่มมีการก่อสร้างเนี่ยนะครับต้นไม้เนี่ยฮะจำนวน 200-300 ต้นนะครับหรือมากกว่านั้นเนี่ยจะถูกตัดนะครับ แล้วก็ประชาชนนะครับก็จะเดือดร้อนไม่มีที่จอดรถซึ่งทุกวันนี้ที่จอดรถก็อย่างที่เห็นครับก็มีความจำกัดอยู่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับประชากรจำนวนมากที่เข้ามาใช้บริการนะครับนอกจากนี้ประชาชนที่ไปออกกำลังกายที่บึงหนองบอนเนี่ยก็กังวลครับว่า โรงบำบัดน้ำเสียที่จะสร้างเนี่ย จะส่งผลกระทบด้านมลภาวะไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือกลิ่นนะครับตลอดจนทัศนียภาพที่งดงามของบึงหนองบอนเนี่ยก็จะเสียหายไป ในระหว่างการก่อสร้างประชาชนก็กังวลอีกถ้ามีการก่อสร้างจริงนะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายหรือความไม่ปลอดภัยต่างๆแก่ประชาชนที่มาใช้บริการในบึงหนองบอนนะครับ ตั้งแต่ปลายปัญหาเรื่องนี้นะครับความไม่สบายใจนะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่จริงๆก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปลายปี 2560 นะครับก็มีประชาชนนะครับตามภาพเมื่อสักครู่นะครับก็ลงชื่อกันนะครับกว่า 3,000 คนแล้วก็ลงชื่อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อคัดค้านแล้วก็ร้องขอให้กรุงเทพมหานครไปใช้พื้นที่อื่นในการสร้างโรงบำบัดน้ำเสีย แล้วก็ประชาชนนะครับตัวแทนก็เคยได้ยื่น หนังสือตรงนะครับกับทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาแล้ว แต่เข้าใจว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน หรือทำให้ประชาชนมีความมั่นใจหรือความสบายใจนะครับ การก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียนะครับประชาชนก็บอกกับผมว่าหากประเมินนะครับทางวิศวกรรมเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับการไปสร้างโรงบำบัดน้ำเสียบนที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยนะครับการก่อสร้างนะครับเมื่อเทียบกับการก่อสร้างบนพื้นที่ของบึงหนองบอนเนี่ยนะครับ การสร้างบนพื้นที่บึงหนองบอนอาจต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างสูงกว่า ถึง 3,000 ล้านบาทเพราะว่าต้องทุบต้องปรับสถานที่ด้วยนะครับแล้วก็ความไม่เหมาะสมของสถานที่อื่นๆอีกนะครับ ที่ผ่านมานะครับการย้ายการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียก็ไม่ใช่ว่ากรุงเทพมหานครไม่เคยทำนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยตัดสินใจย้ายโครงการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียธนบุรีไปสร้างในที่แห่งใหม่มาแล้วนะครับ ด้วยเหตุผล ที่ว่าประชาชนไม่เห็นด้วยที่จะมีโรงบำบัดน้ำเสียในพื้นที่สวนสาธารณะ บึงหนองบอนก็เป็นสวนสาธารณะเช่นเดียวกัน และเมื่อเทียบกับการก่อโครงการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสีย2ที่แล้วนะครับบึงหนองบอนเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อประชาชนมากกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเรามีฐานคิดตรงนี้ตรงกันครับท่านรัฐมนตรีครับ หากแผนการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียบนพื้นที่ของบึงหนองบอนยังคงอยู่เนี่ย กรุงเทพมหานคร ถ้าแผนนี้ยังอยู่นะกรุงเทพมหานครก็ควรย้ายการก่อสร้างไปยังที่แห่งใหม่จะดีกว่าไหม เพื่อความสบายใจนะครับและความชัดเจนนะครับและยุติความกังวลของประชาชนนะครับ ให้ได้เสียทีเพราะเป็นเรื่องที่เลื้อรังมายาวนานครับท่านรัฐมนตรีครับ จึงขออนุญาตนะครับเรียนถามทางท่านรัฐมนตรี2คำถามนะครับโดยเริ่มจากคำถามแรกนะครับดังนี้นะครับ 1เมื่อกรุงเทพมหานครเนี่ยทราบอยู่แล้วนะครับว่าการนำเอาพื้นที่ ที่จอดรถและสนามกีฬาและลานกีฬาของบึงหนองบอนเนี่ยไปสร้างโรงบำบัดน้ำเสีย จะส่งผลกระทบทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนที่จอดรถ ไม่มีสนามกีฬา และที่ผ่านมากรุงเทพมหานครก็ทราบว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อยไปคัดค้านนะครับ ประกอบกับ มีที่ดินรกร้างว่างเปล่าติดถนนหลักติดคลอง ที่อยู่ไม่ไกลจากบึงหนองบอนก็มีอยู่หลายแห่ง ซึ่งสามารถจัดซื้อและสามารถก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียที่ได้ขนาดบำบัดมากกว่า รวมถึงการก่อสร้างอาคารบำบัดน้ำเสียบนที่ดินรกร้างว่างเปล่า เมื่อเทียบกับการก่อสร้างในพื้นที่ของบึงหนองบอน นอกจากจะไม่เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนแล้วก็ยังประหยัดในเชิงงบประมาณได้ถึง 3,000 ล้านบาทหรือกว่านั้น ประชาชนจึงอยากทราบว่า แผนการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียบนพื้นที่บึงหนองบอนเนี่ย เอาข้อเท็จจริงฮะ ยังคงมีอยู่หรือไม่ ถ้ายังมีอยู่ กรุงเทพมหานครจะตัดสินใจย้ายการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียตามแผนนี้ ไปก่อสร้างยังที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนน้อยกว่าแทนหรือไม่ หากกรุงเทพมหานครยังคงยืนยันที่จะใช้บึงหนองบอนในการสร้าง โรงบำบัดน้ำเสียก็ขอทราบเหตุผลจากทางท่านรัฐมนตรีครับนี่คือคำถามที่หนึ่งครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กรณีของ บึงหนองบอนนะครับ ฟังประเด็นทั้งหมดแล้วก็อยากจะเรียนให้เห็นว่าก็คือ มีปัญหาเรื่องของการไม่เห็นด้วยที่จะไปใช้ ในเรื่องของ การป้องกันบำบัด เรื่องการระบายน้ำเรื่องการป้องกันเรื่องน้ำเสียนะครับผมขอเรียนตามลำดับนะครับเพื่อปูพื้นให้เห็น ก่อนอื่นต้องเห็นภาพรวมก่อนว่ากรุงเทพมหานครเป็นชุมชนใหญ่มากนะครับ ใหญ่มีคนรวมกันมากเมื่อมีคนมารวมกันมากก็ทำน้ำเสียมาก นะครับ ในการศึกษาที่โดยรวบรัดได้เคยทำไว้นะครับโดยของทางญี่ปุ่นใจกล้ามาทำไว้นานแล้วนะครับ2524 เริ่มทำ มีการปรับแผนกรุงเทพมหานครมาโดยลำดับเนี่ย ได้เคยประเมินว่าเราจะต้องบำบัดน้ำเสีย จากคนทำน้ำเสียทั้งกรุงเทพมหานครถึง27โรง แล้วก็ได้มีการดำเนินการมาขณะนี้เป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยเพิ่งได้8โรงนะครับ แล้วกำลังศึกษากำลังจะก่อสร้างอีก2โรงที่เหลือกำลังศึกษาหนึ่งในนั้นก็คือของบึงหนองบอนนะครับอยู่ในขั้นการศึกษา นะครับนั่นโดยภาพรวมสรุปโดยภาพรวมก็หมายความว่ายังมีน้ำอีกจำนวนมาก ที่ปล่อยลงไปใน ระบบระบายน้ำแล้วก็ลงสู่แม่น้ำแล้วลงสู่อ่าวไทยโดยไม่ได้มีการบำบัดเพราะฉะนั้นที่ผมเรียนตอนนี้ก็คือว่าความจำเป็นเร่งด่วนที่สำคัญ คือการบำบัดน้ำเสีย พร้อมกับเรื่องของการระบายน้ำเพราะกรุงเทพมหานครก็มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการ เกิดของบึงหนองบอนนะครับ ในประเด็นต่อไปที่อยากจะเรียนให้ ได้ทราบก็คือระบบระบายน้ำของประเทศเรานะครับ เราระบบระบายน้ำของเราเนี่ยเราจะเป็นระบบที่ผสมคอมไบขออนุญาตเป็นระบบผสมระหว่าง น้ำเสียที่ประชาชนภาคเอกชนภาคพาณิชยกรรมภาคราชการ ทำให้เกิดขึ้นนะครับแล้วลงไปในท่อระบายน้ำ แล้วก็ไหลไปยังคูคลองระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาส่วนหนึ่งก็ลงไปอ่าวไทย จะผสมรวมกับน้ำที่น้ำฝนที่ตกในพื้นที่ นะเป็นระบบรวมนะครับอันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อน นะครับ ทีนี้ก็มาดูพื้นที่หนองบอนนะครับที่บนรูปนี้เป็นบึงใหญ่นะครับ พื้นที่หนองบอนเนี่ยสิ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่า พื้นที่ภาคตะวันออกของกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมากนะครับ ต่ำอยู่ประมาณระดับน้ำทะเลนะครับ ผมไม่ได้เอา รูปทางคอนทัวร์มาให้ดูนะครับแต่เรียนว่ามันต่ำมาก แล้วพื้นที่คลองแถวนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นคลองมะขามเทศคลองปักหลักคลองปลัดเปรียงคลองอาจารย์พรคลองจระเข้คลองสิงโตคลอง บ้านนาคลองตาช้างคลองขันแตก ทั้งหมดเนี่ย จะไหลลงไปที่ลุ่มดังกล่าวนี้เดิมเป็นที่ลุ่ม นะครับ เขาลงไปโดยธรรมชาตินะครับ ลงไปรวมกันที่ตรงพื้นที่ลุ่มเนี่ยนะครับเพราะว่าพื้นที่การระบายน้ำเนี่ยโดยหลักก็จะต้องไปลงเจ้าพระยาแล้วลง ไปสู่อ่าวไทยแต่พื้นที่ตอนในเนี่ยมันก็ต้องไปช้าตาม ระบบระบายน้ำจากบ้านก็ลงท่อจากท่อก็ลงคลองจากคลอง ถึงจะไปมันจะเดินทางไกลมากนะครับ ก็จะไปมีปัญหาไปรวมกันอยู่ที่เนี่ย กรุงเทพมหานครจึงได้เวนคืนที่ตรงนี้ก็สำคัญ นะครับประมาณ600กว่าไร่ตรงนี้ ใน600กว่าไร่เนี่ยประมาณ500ไร่เนี่ยมาขุดเป็นบึงหนองบอน การเวนคืนเรียนให้ทราบว่าตามกฎหมาย ระบุว่าใช้เพื่อการ ป้องกันระบบระบายน้ำการป้องกันน้ำไม่ใช่ไปทำสนามกีฬา ตามกฎหมายเลยนะครับเอาไปทำเรื่องระบบระบายน้ำ ได้เวนคืนพื้นที่ตรงนี้และดำเนินการมานานแล้ว นะครับ ปัญหาที่อยากจะเรียนให้เห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่า เมื่อน้ำจากพื้นชุมชนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ60กว่าตารางกิโลเมตร สร้างน้ำเสีย 300,000 กว่า ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ไหลลงไปที่บึงหนองบอน ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วจะปล่อยให้ไหลลงไปอย่างนี้แล้วบึงหนองบอนที่จะเล่นกีฬามันจะเป็นอย่างไร มันไม่มีทางที่อยู่ได้เลยครับเสียแน่นอน ไม่มีทางที่จะเยียวยาตัวเองได้เลย ปริมาณน้ำที่อยู่ในบึงหนองบอนไม่มีทางที่จะเยียวยาตัวเองได้เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในช่วงที่ ไม่มีน้ำฝนมาเจือจางน้ำจากบ้านเรือนคนในพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ เขาก็เป็นธรรมชาติลงไปตรงนี้นั่นคือเหตุผลที่เขาไปสร้างบึงหนองบอนตามโครงการพระราชดำริ โดยเวนคืนเพื่อทำเรื่องระบบระบายน้ำ นะครับผมจะเรียนให้ทราบ ต่อมามาดูว่า นะครับทั้งหมดเนี่ยคือเพื่อแก้ไขปัญหา เรื่องนี้ เป็นหลักเลยนะครับ เรียนว่า เราก็คงทราบดีนะครับว่าในการทำเนี่ยก็มีขั้นตอนการทำนะครับ ขอเรียนว่าในขั้นตอนถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้อย่างที่ว่าไปใช้พื้นที่อื่น นะครับเนื่องมาจากผมได้ปูให้ทราบแล้วว่า น้ำเนี่ยมันไหลลงที่ต่ำตรงนี้ ถ้าเราไปสร้างพื้นที่อื่นนะครับ ระบบรวบรวมน้ำเสียและขนน้ำไปเนี่ย จะต้องใช้เงินไม่ใช่แค่สร้างเท่านั้น ท่านจะต้องเสียระบบ ขนน้ำกลับไปพื้นที่อื่น ปกติเขาจะไหลลงมาตรงนี้ท่านก็ต้องเอาไปที่อื่น พอเสร็จแล้วท่านก็ต้องเอากลับมาปล่อยตรงนี้เพราะไปปล่อยที่อื่นก็ไม่ได้ มาเรียกกลับมาปล่อยไว้ที่นี่อีกถามว่าทำได้ไหมได้ แต่เป็นภาระกับกรุงเทพมหานคร เวลาพูดกรุงเทพมหานครพูดถนนก็ถนนไม่ดีพูดถึงน้ำก็ไม่ดีไปทำอย่างอื่นสิพอพูดสวนสาธารณะให้ไปสร้างสวนสาธารณะ กรุงเทพมหานครก็ต้องใช้เงินประมาณที่มีตามลำดับที่ควรจะใช้ ถ้าใช้ตรงไหนประหยัดได้ถูกได้ก็ควรทำ ผมเรียนโดยภาพรวมไม่ได้บอกว่าจะทำตรงนี้หรือไม่ทำ โดยหลักการแต่ที่ดินตรงนี้เวนคืนมาเพื่อทำเรื่องระบบน้ำ นะครับ เรียนให้ทราบถามว่า ถ้าเราไปทำที่อื่นนะครับ ปัญหาที่พอจะเรียนให้ได้ทราบก็คือว่าหาที่ยากที่จะหา จะต้องซื้อมาเท่าที่ดูแล้วบริเวณใกล้เคียง จะต้องมีเงิน นะใช้งบประมาณ เสร็จแล้วพอสร้างเสร็จก็ต้องสูบน้ำไปพื้นที่นั้นเพราะมันปกติมันจะไหลมาตรงนี้ นะครับก็จะเป็นเรื่องของใช้งบประมาณในการบำบัดน้ำเพิ่มขึ้น เรียนให้ทราบเฉยๆนะครับ ต่อมาถ้าสมมุติว่า เราสร้างที่นี่ขอไปอีกภาพนะครับ ถ้าเราสร้างที่นี่นะครับเขาวางแผนจะสร้างอย่างไรนะครับ เมื่อกี้นี้พื้นที่ตรงนั้นแต่มีพื้นที่ให้เห็นตอนนี้มันพื้นที่ ที่มีปัญหาเนี่ยแหละครับประมาณ7 ไร่ นะครับเขาจะสร้างตรงนี้ถามว่า เขามีแผนจะสร้างหรือไม่อย่างไรเขามีแผนอยู่นานแล้วที่จะสร้างตรงนี้ เมื่อไม่มีการสร้าง ตอนนั้นก็มีการสร้างเริ่มต้นจากลู่วิ่งกับลู่จักรยาน ให้คนมาใช้ ผมเองก็เคยใช้ที่นี่นะครับผมก็ไปใช้ที่นี่ นะครับ แล้วต่อมาก็คนไปมากก็มาจอดรถที่จอดรถก็มีมาจอดตรงนี้ด้วย แล้วก็มีการสร้างสนามกีฬาลำลองเพื่อให้คนเล่นกันลำลองนะครับยังไม่เป็นสถานมาตรฐาน นี่นะครับที่เขาบอกว่าใช้ เป็นที่เล่นกีฬากับจอดรถนะครับ ทีนี้ในแผนเนี่ย เขาจะทำอย่างไร ในแผนเนี่ยก็เขาจะสร้างแต่เขาสร้างอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วข้างบนเขาก็จะพัฒนาให้เป็นโรง กีฬาหรือสนามกีฬามาตรฐาน รวมทั้งที่จอดรถด้วยนี่ในแผนเขา นะครับ โดยที่ว่าเขาจะรักษา สิ่งแวดล้อมพยายามให้เหมือนเดิมเพราะสร้างอยู่ใต้ดิน พื้นที่ตรงนี้ ไทยพิจารณาตอนนี้ถ้าผมจะเรียนอย่างนี้ได้ไหมครับว่า เนื่องจากเขาเวนคืนมาเมื่อทำน้ำทำที่นี่มันถูก ไปที่อื่นมันแพง แล้วก็จะต้องสูบน้ำไปเสียค่า บำบัดเนี่ยแพง นะครับเขาก็เลยเลือกพื้นที่ที่นี่ แต่เขาก็ ไปสร้างให้ได้ หนทางที่สองด้วยก็คือให้ประชาชนได้ใช้ ในการที่จะเล่นกีฬาผลพวงนั้นก็มีที่จอดรถด้วย ที่เขาจะดำเนินการอย่างนี้เมื่อท่านถามไปถึงว่า มีหรือไม่อย่างไรนะครับก็เรียนว่า สถานะในขณะนี้ เพิ่งจะเริ่มกระบวนการที่จะศึกษา นะครับในกระบวนการศึกษาจะสร้างหรือไม่สร้างในนั้นก็จะต้องมีการทำประชาคม มันก็จะมีผลกับประชาชนเขาจะต้องมาออกอยู่ดีนะครับ คงไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะมาบอกว่าให้สร้างหรือไม่ให้สร้าง กลไกมันมีความจำเป็นมันมีแผนมาแล้วไปทำในขั้นตอนการทำก็ไปทำรับฟังความคิดเห็นถ้าเขาบอกไม่ให้สร้างคำตอบก็คือไม่สร้าง แต่ท่านจะมาเค้นบอกให้ผมบอกว่า ไม่ให้สร้างหรือมีแผนหรือไม่การทำงานคงไม่ได้ทำแบบนั้น นะครับเรียนย้ำว่าเขามีแผนที่จะทำที่จะแก้รักษาบึงหนองบอนไว้ไม่ให้น้ำเสียเขาก็ทำ มีแนวทางการทำอย่างไรนะครับ แนวทางในการทำนั้นก็ศึกษาความเป็นไปได้ รูปแบบการลงทุนโดยคำนึงถึงเรื่องของ การใช้ที่ดินให้เหมาะสมคุ้มค่าให้ประชาชน ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยสุดแต่จะต้องศึกษาด้านเทคนิคด้านเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมด้านกฎหมายด้านการเงินด้านเศรษฐศาสตร์ ในขั้นการตอนทำก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนจะทำได้ไม่ได้ก็เอาข้อมูลนี้มาตัดสินใจ นั่นคือภาพที่อยากเรียนให้ฟังทั้งหมดครับ
เชิญ คำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็นที่ทางท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบมานะครับก็ชัดเจนระดับหนึ่งครับแต่ก็ตามที่ผมเรียนครับว่าสิ่งที่ประชาชนเนี่ยนะครับเขากังวลมากๆก็คือว่าในเรื่องที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณในการก่อสร้าง คือประชาชนเขาก็กังวลครับแล้วก็มีการคำนวณว่าการก่อสร้างในพื้นที่อื่นเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างเนี่ยนะครับที่ผมได้นำเรียนไปว่ามีประชาชนเขาประเมินทางวิศวกรรมว่ารวมค่าจัดซื้อที่ดินแล้วเนี่ยยังอาจจะถูกกว่าการก่อสร้างบนพื้นที่นี้เนี่ย อีกกว่า 3,000 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะก็คงต้องฝากเป็นการบ้านทางท่านรัฐมนตรีครับให้ไปทบทวนและพิจารณาในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดครับ แล้วกรณีที่จะก่อสร้างหรือไม่ก่อสร้างนะครับต้องรับฟังเสียงประชาชนตรงนี้ผมขอบพระคุณมากๆนะครับเพราะว่าประชาชนผมอยากให้ทางท่านรัฐมนตรีเข้าใจหัวอกของประชาชนนะครับที่หวงแหนแล้วก็ใช้พื้นที่บึงหนองบอนนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นบ้านหลังที่สองเป็นปอดของคนกรุงเทพในย่านนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขา ประชาชนหลายคนเนี่ยไม่สบายใจมานานมากแล้วก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับก็ อยากจะฝากทางท่านรัฐมนตรีให้ช่วยดูแลหัวจิตหัวใจของประชาชนในส่วนนี้ด้วยนะครับ คือประชาชนก็ยังถามมาอยู่เสมอนะครับเมื่อสักครู่ก็ยังถามผมมาว่า คือ กรณีบึงหนองบอนเนี่ยนะครับผมอยากให้ท่าน รัฐมนตรีเนี่ยช่วยชี้แจงเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบนะครับการสร้างโรงบำบัดน้ำเสียบึงหนองบอนเนี่ยนะครับกับโรงบำบัดน้ำเสียธนบุรีเนี่ยนะ คือกรุงเทพมหานครเนี่ยเคยตัดสินใจย้ายไปก่อสร้าง นะฮะในที่ใหม่มาแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าครับประชาชนไม่เห็นด้วยที่จะมีโรงบำบัดน้ำเสียใต้พื้นที่สวนสาธารณะ นี่เทียบเคียงได้กับกรณีของบึงหนองบอนเลยที่ท่านบอกกำลังจะสร้างใต้ดินเนี่ยนะครับ นะเพราะว่าประชาชนกลัวเรื่องปัญหามลภาวะ คือในกรณีบึงหนองบอนก็เช่นเดียวกันครับและถ้าเทียบขนาดแล้วเนี่ยน่าจะมีผลกระทบด้านมลภาวะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ยังมี การเอาพื้นที่สนามกีฬาลานกีฬาต่างๆของประชาชนไปใช้ในการก่อสร้างด้วย นะครับ โดยที่ อาจจะไม่มีการทดแทนแต่เมื่อกี้ผมสบายใจนะครับเพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะมีการสร้างทดแทนให้นะครับในแผนนะครับแต่ก็ต้องประเมินว่าประชาชน ยินยอมหรือไม่อย่างไรนะครับ สุดท้ายนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากก็ลงชื่อคัดค้านอยู่นะครับเพื่อขอให้กรุงเทพมหานครไปใช้ที่อื่นในการก่อสร้าง คือผมย้ำและนำเรียนท่านประธานผ่านไปทางท่านรัฐมนตรีอย่างนี้ครับว่า ประชาชนไม่มีการคัดค้านการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียทุกคนเห็นด้วยว่าการบำบัดน้ำเสียการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครสำคัญมากๆตามที่ทางท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงเอาไว้ไม่มีใครไม่เห็นด้วยครับเพียงแต่เขาต้องการขอร้อง ให้กรุงเทพมหานครย้ายการก่อสร้างไปอย่างที่อื่นนะครับ ก็ อยากให้ทางท่านรัฐมนตรีลองตอบอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าเมื่อเทียบเคียงกับกรณีของโรงบำบัดน้ำเสียของธนบุรีที่ย้ายได้นะครับ ทำไมหนองบอนถึงจะย้ายไม่ได้นะครับก็อยากจะทราบเหตุผลครับในกรณีที่ท่านยังยืนยันว่า โอกาสย้ายไม่น่ามีเนี่ยก็อยากจะทราบเหตุผลครับว่าตกลงแล้วจะย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยประชาชนต้องการแค่นี้ย้ายหรือไม่ย้ายและถ้าไม่ย้ายเนี่ยขอเหตุผลได้หรือไม่นะครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรี
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับเมื่อกี้ผมก็เลยตกไปเพราะผมเป็นถาม
ตอบครับ
ยาวไปเรื่องของกรณีของ 3,000 ล้านบาท เราท่านอยู่ที่นี่กันท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมเรียนว่ายังไม่ได้ศึกษา เพราะฉะนั้นการที่จะยกตัวเลขอะไรไปกล่าวอ้างให้ประชาชนเข้าใจ แล้วผมเข้าใจว่าน่าจะเข้าใจ ไม่อยู่บนพื้นฐานผมไม่บอกเข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ดีนะครับเข้าใจไม่อยู่พื้นฐานของข้อเท็จจริง ขณะนี้ยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้ศึกษาออกแบบ ระบบของระบบบำบัดน้ำเสียจะต้องมีระบบรวบรวมน้ำเสียมาด้วยเท่าไหร่ก็ไม่รู้บ้านเรือนจากที่เคยทำไว้เดิมปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ไม่รู้ แล้วเอาตัวเลขลอยๆมาเนี่ยก็ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า มันเป็นการพยายามเอาอะไรไป ทำให้ประชาชนเข้าใจไปทางไหนหรือเปล่า นะครับเรียนว่าเขายังไม่ได้ศึกษาณปัจจุบันนี้ถ้าจะเอาแผนเก่ามาเนี่ยเมื่อใจกล้าทำไว้เป็นแค่ conceptual เท่านั้นเองไม่มีรายละเอียด ถ้าผมจะเรียนให้ง่ายๆเอาไอ้แผนที่เขาทำไม่เดิมเมื่อ20 ปีที่แล้วมาแล้วมาก่อสร้างเลยท่านคงไม่ยอมผมทั้งสภา เพราะไม่มีรายละเอียด เมื่อข้อมูลไม่ละเอียดท่านเอาตัวเลขนี้มาพูดเนี่ยผมคิดว่าอยู่บนพื้นฐานที่ไม่อยู่บนหลักเหตุผล โดยแท้จริงนะครับอันนี้ประเด็นของ 3,000 ล้าน ผมไม่ได้บอกจะถูกหรือแพงกว่าไม่รู้ แต่ผมชี้เห็นธรรมชาติว่าตรงเนี้ยเขาเริ่มต้นมาเขาเวนคืนมาเพื่อทำระบบบำบัดน้ำเสีย เมื่อเรื่องการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วม โดยเหตุผลของการเวนคืนนะครับ แล้วเขาพิจารณาดูแล้วว่าน้ำเนี่ยมันลงมาที่ต่ำเขาถึงมาซื้อที่นี่มาเวนคืนที่นี่ แล้วการที่จะเอาน้ำไปที่อื่นเนี่ยมันจะแพง โดยหลักแต่ก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ผลการศึกษาคำตอบอยู่ที่ผลศึกษา อย่ามาพูดตัวเลขกันโดยไม่มีผลศึกษาแล้วเอาตัวเลขนั้นมาผมคัดค้านโดยสิ้นเชิง นะครับกลับไปเรื่องของธนบุรีก็เช่นเดียวกัน ปัญหาที่ชลบุรีที่ธนบุรี คลองเตย ลพบุรี บางทีท่านเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ผมจะเรียนให้ฟังว่าที่ธนบุรีเนี่ย เดิมทีเขาก็จะสร้างตรงที่สร้างปัจจุบันเนี่ย แต่มันมีปัญหาเรื่องทางเข้าออกกับการรถไฟ เขาก็เตรียมที่จะไปศึกษาอีกพื้นที่หนึ่ง ที่บอกว่าเป็นที่สวนสาธารณะ ก็ทำอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าการรถไฟเขาจะไม่ให้ที่เข้าออก ก็ไปเตรียมหาที่สำรองไว้แต่เป็นขั้นศึกษา พอไปฟังเสียงประชาชนประชาชนเขาบอกว่าอยากให้เป็นสวนสาธารณะ ก็พอดีการรถไฟเขายอมให้ผ่าน ก็เลยมาสร้างที่นี่ ท่านจะเรียกว่าเปลี่ยนหรือท่านจะ เห็นด้วยกับประชาชนยังไงนี่แหละครับสังคมมันอยู่ด้วย กฎหมายด้วย ข้อเท็จจริงด้วยแนวทางปฏิบัติ ก็กลับมาถึงเพราะฉะนั้นท่านจะไปบอกว่าถ้าไอ้นี่ย้ายที่อื่นก็ต้องย้ายย้ายย้ายเหมือนกันไม่ใช่คำตอบผมก็ไม่ใช่ ต้องศึกษาไปแต่ละเรื่องแต่ละเคสแต่ละพื้นที่ นะครับอย่าเอานี่มาเปรียบกันผมเล่าให้ฟังแล้วธนบุรีมันเกิดขึ้นเพราะอย่างเงี้ย ก็ฟังประชาชน แต่เขาเตรียมที่ไว้ก่อนแล้ว แล้วมันมีปัญหาเขาก็เตรียมที่รองก็ยังลงไป ดันยังไปเจอตอนเขาก็ไม่ให้ ก็กลับไปที่เดิมรถไฟก็ให้ก็จบ ท่านจะไปเปรียบเทียบว่าเพราะนั้นก็ไปย้าย ไม่จบหรอกครับถ้าใช้สูตรนี้ผมตอบว่าไม่ใช่ ที่นี่ถามว่าทำอะไรก็ศึกษาสิครับ ถามว่าเอาไปเทียบกับอะไร ถ้าผมพูดนี้ท่านคงไม่โกรธผม ถ้าท่านเอาคนที่มาเล่นกีฬามาเปรียบ ผมเรียนย้ำผมก็ไปใช้สถานที่ที่นี่ ขี่จักรยานนะครับ แต่ท่านต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องน้ำระบบน้ำที่นี่ กี่ตารางกิโลเมตรท่านต้องไปทำให้หมดที่เขามีผลต่อตรงนี้ แล้วก็จะต้องถ้าสมมติมันเป็นภาระกรุงเทพมหานครถ้าสมมติว่าตัวเลขมันออกมาเป็นภาระ ท่านต้องให้สังคมเขารู้ ได้เราจะเลือกวิธีที่ยากก็ได้ คำตอบผมท่านอย่ามาเค้นผมให้รับปากไม่ได้ อันดับแรกเราอยู่กันที่นี่เราก็รู้ผมไม่มีอำนาจหน้าที่จะบังคับบัญชากรุงเทพมหานคร เรากำกับเหมือนท่านกำกับผมอยู่นี่แหละ ผมกำกับเขาตอนเขาทำแผนเขาก็ไม่ได้ขอผม เขาทำแผนของเขาตามอำนาจหน้าที่เขา กำกับหมายความว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่เท่านั้นผมถึงจะใช้กฎหมายได้ เขาทำตามหน้าที่เขาเขาตามขั้นตอนเขา ถ้าจะเรียนง่ายๆว่าก็ลงไปทำแล้วฟังประชาชนเขาพูด ถ้าประชาชนเขาไม่ยอมก็คงสร้างไม่ได้ แต่ประชาชนสร้างไม่ได้ประชาชนก็ ต้องรับผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือว่าภาระที่กรุงเทพมหานครต้องแบกมากขึ้น เขาก็ต้องรับถ้าเขาบอกว่าเอาเสียเงินมากก็ยอม การบริการด้านอื่นกรุงเทพก็ต้องน้อยลงเขาก็ต้องรับสภาพ ถ้าตอบโดยระบบคงตอบอย่างนั้นจะให้ผมไป บอกประชาชนให้มั่นใจว่าจะไม่สร้างท่าน คงให้ผมทำงั้นไม่ได้ ผมคงไปสั่งกรุงเทพมหานครเช่นนั้นไม่ได้ เขาอยู่ในแผนเขาเขาเวนคืนมาเพื่อทำเรื่องน้ำ อำนาจหน้าที่เขาใช่ เขาทำตามขั้นตอนกฎหมายให้เขาทำไป ถ้าประชาชนไม่ยอมเรื่องของประชาชนไม่ยอม อย่างนั้นน่าจะ จบสมบูรณ์มากกว่า นะครับผมขอเรียนเพิ่มเติมแค่นั้นครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับก็ถือว่า เป็นการจบการถามตอบกระทู้ถามเรื่อง ขอให้พิจารณาใช้พื้นที่รกร้างว่างเปล่า ในการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียแทนการใช้พื้นที่ลานจอดรถและสนามกีฬาของบึงหนองบอน ซึ่งสร้างปัญหาและส่งผลกระทบต่อการใช้พื้นที่ของประชาชน โดยท่านสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ถาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ต้องขอกราบขอบคุณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับที่กรุณา ให้เกียรติ สภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา